สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้เส้นทางรวย day ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะนะ เส้นทางรวยวันนี้นะ นิตาได้ไปเรียนกับผู้นำหลักแสนของระบบ ที เอส ดับเบิลยู มานะคะ เขาบอกว่าให้เราออกมาสร้างตัวตนนะ นิตาเริ่มการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นี้มาตั้งแต่ day ที่หนึ่งแล้วนะคะ ใครไปย้อนดูได้นะ มันก็จะไล่มาเรื่อยๆกับการสร้างตัวตนกับการเช็คจิตตั้งต้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ การเช็คจิตตั้งต้นในการทำวิดีโอ หรือว่าการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าการทำคลิปอะไรทุกอย่างนะคะ บนโลกใบนี้นะ เราต้องเช็คจิตตั้งต้นค่ะ ขอให้คลิปนี้ที่ใครได้เข้ามาดูเป็นคนโคตรของโคตรโชคดีเกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิต รวยรอดไปกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ เมื่อเราใช้จิตตั้งต้นที่มีแต่ให้ ให้และให้กับผู้คนค่ะ ให้ปัญญาเพื่อให้เขาสร้างรวยขึ้นมานะคะ มันเกิดกุศลมหากุศลเลยล่ะค่ะ การที่เราเช็คจิตตั้งต้นนะ การคลิป การทำคลิปวิดีโอทุกอย่างนะคะ ตอนนี้นะ ออนไลน์จะอยู่บนโลกนี้อีกร้อยปี การทำคลิปสั้นๆที่ง่ายที่สุดเลยในแอป TikTok นะคะ นิตาขอแนะนำเลย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้าไปดูในแอป TikTok นะ ไป search หาใน Google ได้ว่าการใช้แอป TikTok ทำยังไงนะคะ ไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในแอป TikTok นะ และเอาคลิปนะคะ สั้นๆแค่เพียงแค่หนึ่งนาทีหรือแค่ สิบห้า วินาทีมาลงใน YouTube ใน ไลน์ ใน Instagram ใน Facebook ได้เลยนะคะ มันเป็นการสร้างวิดีโอสั้นๆสำหรับคนมือใหม่นะ มือใหม่หรือมือเก่าที่เขามีความเชี่ยวชาญเขาก็ยังออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์โดยใช้แอป TikTok กันนะคะ ลองไปศึกษาหาความรู้ดูในแอปนี้นะคะ มีลูกเล่นเยอะมากนะคะ แล้วก็สร้างธุรกิจการเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเลยก็ว่าได้นะคะ แอปดีๆแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณโลกโซเชียลนะ ที่ทำให้เราสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณเช็คจิตตั้งต้นของคุณค่ะ ว่าคุณออกมาสร้างวิดีโออันนี้เพื่ออะไร เพื่อให้คนตื่นรู้เรื่องอะไร ในความรู้ของคุณนะคะ คุณออกมาให้ ให้ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ให้ด้วยหัวใจที่มีความสุข ให้โดยไม่คาดหวังค่ะ แล้ววันหนึ่งมันจะเป็นวันของคุณนะคะ แค่คุณเช็คจิตตั้งต้นค่ะ การตัดคลิปยังไง การตัด เอ่อ คลิปวิดีโอยาวๆของครูของ เอ่อ เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วเอามาลงใน TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นทริคง่ายๆ ที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาแนะนำมานะคะ เราเป็นใคร เราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก๊อปปี้คนสำเร็จค่ะ เชื่ออย่างไม่มี เอ่อ ข้อแม้ข้อแต่ข้ออ้างค่ะ และลงมือทำเมื่อเราเรียนรู้แล้ว ลงมือทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆถี่ๆด้วยจิตตั้งต้นที่จะให้ผู้คนบนโลกใบนี้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เช่นเดียวกันกับเราที่เราเจอสิ่งดีๆค่ะ แล้วเจอกันในเดย์ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เย้